บริเวณไหนครับกรรมการปีนเสาน้ำมันนะครับ
เป็นสัญลักษณ์แทนฟูกนอนก็ได้นะคะค่ะ
ฟูกนอนก็ห่มได้ไหมฟูกได้ก็ห่มได้
ได้ทั้งฟูกทั้งห่มเลยข้าวอิเล็กทริกจำกัดค่ะคุณธงชัยทองศรี
โอ้โหนอนนิ่งๆ
นั้นได้ยึดถือปฏิบัติกันในทั่วทุกจังหวัดของภูมิภาคนะคะ เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความ
ประธานในพิธี ในนามกรรมการ จัดงานประเพณีไปแล้ว เป็นการร่วมกันแสดงความ
นะครับคุณชำนาญขาวทองและคณะกรรมการจัดงานบุญสารทเดือนต้องขอขอบคุณทาง ท่านประธานจัดงานบุญสารทเดือน10ของชมรมชาวใต้ศรีราชา ในงานบุญสารทเดือน10ของพี่น้องชาว
ค่ะขอให้ท่านสื่อมวลชนนะคะได้บันทึกภาพภาพนี้ไว้นะคะเพื่อเป็น2 3ค่ะขอเสียงปรบมือสำหรับการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะโดยคุณสนธยาคุณปลื้มทุนสนับสนุนนะคะกิจกรรมของชมรมซึ่งท่านก็ได้ให้เกียรติมอบทุนในเรื่องของการ
เรามีกิจกรรมต่างๆนะคะระหว่างโทร
ร่วงหล่นใครเจอก็กรุณาเอามาให้ทางโฆษกหรือว่าทางพิธีกรด้วยนะครับก็ ก็เรียนเชิญครับ วันนี้ตัวอย่างวันช่างหล่อจัดนะฮะ กำลังมองเราตัวอย่างตายายมองอยู่ส่งล้านลงมาหาไม้ว่า
กรุงเทพมหานครกรุณาขอความกรุณาขยับรถหน่อย ค่ะ รถเกียร์สี
สาโหเตยมังคลาลงกาหาเจนติเตอาสาตาจะอัลลาเอจารุเตยะมังกาโย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อารินา โพธนานัง
เดี๋ยวนี้กับข้าวเดี๋ยวครับ กับของผลไม้กับช่วยรับกันเลยนะ เดี๋ยวกันโอเคกับเดี๋ยวกันเองครับ
เวลาด้วยครับจับเวลานะครับ ทีมนี้ใช้เวลากี่นาทีจับเวลาด้วยครับ
เป็นนะครับเอาคนต่อไปต่อ เอา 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 เอาเอา เอา สองสอง สองคนสองเดิมสองคนสองคนสองคนถ้าไม่ได้สองทีมก็เปลี่ยนเป็นสามครับสองทีม สอง